สวัสดีครับนี่อยู่ผมแอดบอยหลุยเช่นเคยนะครับวันนี้เรามารีวิว skin ซาต้ากันครับไปที่โหมดฝึกกันเลยครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิว skin นะเดี๋ยวผมจะทำเป็น2 part ให้เห็นนะครับความต่างของแต่ละ skill นะ
My destiny is mine to decide.
เป็นไง skin ใหม่โคตรสวย ผมบอกเลยว่าใครที่ซื้อ skin นี้ไปนะไม่เสียดายเลยนะผมบอกเลยดูดิ ไม่เสียดายเลยไม่เสียชาติเกิดเอาง่ายๆเกิดมาเป็นซาต้า ม่วงจ้าโหสุดยอด นะครับโอเคครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เริ่มจากที่ skill 1นะครับภูมิใจนำเสนอจัดนะครับพ่นไป
These chains cannot keep me down.
ปุ๊บเป็นเหมือนนกอะครับบินออกไป เสร็จแล้วเขาไป กระจายครับปิ้ง แต่ skill ที่ผมอยากนำเสนอมากคือ skill 2ครับ พายุครับดูสิ ทุกคนดูสิพายุ
The wind cometh!
พายุเป็นพายุอ่ะ
My wings grant my people and I
แล้วก็เดี๋ยว combo skill นี้ ด้วยกันนะครับปุ๊บปุ๊บ
hope.
บุ้ม ปุ๊บ skill 2 skill 1พุ่ง ตีตี
Cyclone!
เป็นไง สวยปะ สวยปะ ผมว่าสวยนะแล้วก็จังหวะเสียงอะเสียงมันก็โคตรจ้าบเลยอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จึ๊บ นะครับเป็นไง โอ้โคตรเท่ โอเคนะครับรีวิว skin ก็ประมาณนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่ามันจะแจ่มแมวขนาดไหนนะครับ โอเคครับเราเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปเลนกลางกันครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
I will finish what I started.
มันจะบินขึ้นปะเนี่ย <laughs> มาลองดูนะ ว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นซาต้าบ่อยหรอกแต่ก็ได้อยู่ เราต้องแบบค่อยๆนะครับตราบใดที่เราไม่เวล4นะครับเราจะไม่เปรี้ยวนะครับเราจะไม่เปรี้ยวเราเป็นคนที่อาบน้ำแล้ว
No mountains are too high to climb.
แน่ๆไม่ต้องเลยทุเรนไม่ต้องเลยรอก่อนไอ้หนุ่ม เดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะ เวล4เดี๋ยวรู้จักกัน ปล่อยให้ตรงข้างบนเขาไป ให้กลางอ่ะเอาไอ้นี่ไป เอาคลิป เอ้ย เอาดิมาล่ะ ตามเปรี้ยวไปนั่นแหละขู่ไว้ก่อนยิงไม่มี damage ไม่มีอะไรของเขาเลย โอเคครับเราได้คลิปมา2ตัว ถือว่าแจ่ม
These chains cannot keep me down.
กลับไปดูดเวลตรงกลางต่อนะครับ เรามาจะเราคือเราจะต้องเวล4อ่ะ คือไงเราจะต้องเวล4กระชากมา สวย
The breeze will carry your soul away.
เราต้องเวล4อ่ะ ฮึบ จำไว้นะครับซาต้านะครับถ้าไม่เวล4นี่คือเป็นอีแรงธรรมดาเลยนะครับเป็นนกกระจอกเลยครับบอกเลยนกกระจอกเทศเลย รอนะครับทีแรกผมจะออกเป็นอย่างนี้นะครับ damage อะไรแล้วเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ครับเดี๋ยวมีคนแอบตีอยู่ครับเรา ไม่ปล่อย
I will
หรอกครับบอกเลยไม่ปล่อยหรอกครับ
I started.
ปุ๊บ ชุบชุบชุบเดี๋ยวเวล4แล้วครับไปเปรี้ยวได้ครับเราพร้อมเปรี้ยวแล้วครับตรงไหนนี้น้ำไม่อาบครับมาแล้ว ไม่คิวเลนคิวเลนหิวหน่อยดิคิวเลน คิวเลนมึงต้องหิวหน่อยเฮ้ยมันหิวจริงว่ะ มันหิวจริงว่ะ เป็นไงเหตุผลที่ผมเอา flicker มาพวกนี้ครับเพราะว่ามันจะเบี่ยงเบนทิศทางได้นะครับ มันทำให้เราเบี่ยงเบนทิศทางตอนขนาดอยู่บนอากาศได้ กลางอากาศเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือซาต้าเนี่ยถ้าอยากจะเล่นเป็นจริงๆนะครับมันจังหวะที่เราใช้ทอร์นาโดอ่ะมันจะช่วยลด cooldown ultimate หรือ skill บินของเราด้วยนะครับ เรามาแอบต่อเฉยๆนะครับไม่เอานะครับเราแอบต่อเฉยๆนะคือแบบ มานี่เฉยๆนะครับ มาต่อมันเฉยๆนะครับ ตายนะครับ ตายนะครับ แรงนะคือไอ้ท่าไซโคนอ่ะมันแรงนะถ้าโดนเข้าไปแบบ มันจะแรงก็ต่อเมื่อ skill มันชนกันนะถ้า skill ชนกันเมื่อไหร่มันจะแรงมากแค่นั้นแหละ นะครับเราคิดว่าเราจะกินหมีแพนด้าได้ปะ แต่ว่าฟอร์เรนไม่อยู่ครับฟอร์เรนน่าจะออกนะครับ เดี๋ยวเรา หมีมันต้องแบบเข้ามากินฟอร์เรนปะ
Those who are high above
ออกไปไหนดีไปไหนดี เราจะไม่ออกไปโจงแจ้งนะครับ
do not hear the cries of the abandoned.
ซาตาเป็นตัว assassin นะผมเล่นแบบ assassin เลย ผมจะไม่เล่นแบบโจ่งแจ้งอะ ผมหาไม่เจอว่ะ เหมือนกับคิวเลนจะวิ่งมาทางนี้นะครับผมว่าแล้ว
I will finish what
ผมไม่น่าต่อนะ ผมไม่น่าต่อนะที่จริงอะจริงผมไม่น่าต่อ จริงผมน่าจะทิ้งให้มันคำ cooldown ไปเลย cooldown มันจะได้น้อยๆนะครับ แต่ไม่เป็นไรบินมาขนาดนั้นแล้วโชว์เท่ขึ้นมา ครับล่างเหมือนจะแย่นะครับเราเดินนะครับเป็น mage ตอนนี้เราเวล4แล้วเราสามารถเดินไปนู่นไปนี่ได้แล้วนะครับ ชึบสักทีจักกะบูจักกะบู ไม่ได้ครับรอนะครับรอ skill รอ skill นะครับ 7 6 5 4 3 2นะครับ1นะครับไปครับกินได้นะครับบอกเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้โหพลาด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  พลาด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 เอาดิเอาปะล่ะ3 2 1ผมกินมันได้นะเนี่ยดูเลยเนี่ย โอ้ย เอาไปละ ผมต้องสู้มันตรงซึ่งซึ่งหน้าครับ ผมต้องสู้มันซึ่งซึ่งหน้าครับ ห้ามหนีถ้าหนีคือผมตายอย่างเดียวเลยแต่ถ้าผมสู้มันซึ่งซึ่งหน้าอย่างน้อยมันก็เจาะเราไม่เข้าอ่ะเอาง่ายๆ คิดงี้เลยนะครับ หิวอ่ะจังหวะหิวอ่ะเริ่มหิวแล้วดิ รอนะครับ มันเอาไปละ เอาไปละหืมหืมหืมเอาไปละเอาไปละหืมหืม เอาได้นะเอาได้นะ อย่ามาเปรี้ยวกับผมบอกเลย
My wings grant my people and I
คือผมจะไม่ยอมให้ตัวเอง
hope.
ทีนี้ก่อนนะซาต้าถ้าบินไปแล้วกลับป้อมก็ได้นะครับไม่รู้อันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะเวลามันกลับทุกตัวละครเลยเวลากลับไป ไอ้ ultimate มันจะ cooldown ไวขึ้นอันนี้ผมคิดไปเองหรือเปล่า จิตวิทยาล้วนๆเลยนะ
I will finish what I started.
ทุกคนไม่ต้องทำตามนะครับแต่ก็กลางอีกแล้วว่ะ ข้างล่างมันเดินน่าจะยื้อได้อยู่แต่เราจะไม่ยอมปล่อยกลางให้ไปเด็ดขาดนะครับ กลาง เงินก็ต้องใช้ เราต้องออกตัดเลือดให้กับทีมไง เราจำเป็นต้องมีเงินนะครับ
Those who are high above
โอ้ย อยู่
do not hear the cries of the abandoned.
นี่เยอะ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  เอาเลย ปุ้ง ไม่นะครับ ผมชิงจริงนะครับ ผมไม่ได้บินคือตะกี้ผมปาพายุไปอีกฝั่งใช่ปะ แล้วทีนี้ผมก็ มาบินอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมจะบินไม่ได้นะครับแต่ผมยอม cancel นะครับ เพื่อที่จะให้ skill มัน cooldown ไวขึ้นนะครับ เนี่ยจังหวะเนี้ย นะผมยอม cancel ไว้รอจังหวะแบบนี้นะครับ ชึบเราต้องคำนวณดีๆนะคือแบบ ต้องดูว่าเอ้ยจังหวะนี้มันอุ้ยคิวเลนมาผมรอ skill นะครับ skill ข้อดีของเนี่ยซาต้านะครับถ้าหากว่า skill 2กับ skill 1ชนกันเนี่ย cooldown ของ skill ultimate เนี่ยมันจะไวขึ้น เพราะฉะนั้นพยายามแบบ พอเราใช้ skill ultimate ไปแล้วเนี่ยเราพยายามที่จะให้ skill 2 skill 1เนี่ยมันชนกันบ่อยๆ ตายหนึ่ง ให้มันตาม ไม่ เนี่ยตอนนี้ skill มันเริ่มนั้นใช่ปะ ผมก็เลยใช้แบบเนี้ยปุ๊บ เรามาแบบให้ไซโคลนมันชนกันเล่น เพื่อที่ผมจะได้ skill ultimate ได้ไวๆนะครับ เดี๋ยวคิวเลนมันต้องมาแน่นอนนะครับ รอเลย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว มาแล้วสินะไอ้หนุ่มเห็นไหม ผมคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว เราต้องคิดล่วงหน้าซาต้ามันเล่นยากอย่างนี้แหละเพราะว่ากลางครับ ฝากกลางด้วยได้ไหม
Your tower has been destroyed.
ผมไปกลางไม่ทันเลี้ยวฝากกลางด้วยทีมจ๋าฝากกลางด้วยทีมจ๋ากิลเดอร์มันเข้ามาแน่นอน ตอนนี้ไปชนอีกตาย วิ่งไปชน skill เราอีกตายบอกเลย ตายอย่างเครียด นะครับจังหวะนี้คาเฟนี่ต่อคาเฟนี่ต่อมันจะเปรี้ยวไหมคาเฟนี่ก็เปรี้ยวอยู่นะ เปรี้ยวอยู่นะ
An enemy has been defeated.
เปรี้ยวอยู่นะ คาเฟนี่ก็เปรี้ยวอยู่นะจังหวะตะกี้สังเกตเหตุผลที่ผมบิน3เพราะถ้าผมบิน5มันจะไม่ทันกินนะครับ
Legendary!
<laughs> เอาง่ายๆเลยคือหิวคิว หิวคิวครับตะกี้อ่ะ
An ally has been defeated.
ผมว่าคิวเลนแม่ง มันต้อง นะ แพนด้ามันต้องวิ่งลงมาทางนี้ครับ
Your team has destroyed a tower.
แล้วมันก็จะมาตีนี่อยู่นี่อยู่นี่2ตัวนะครับ
Hear the
ผมต้องเข้าไปให้ skill 1กับ skill 2โดนก่อน skill 2โดนเรียบร้อย นะครับ ผมต้องรอจังหวะนะครับรอให้ skill ultimate ผมมีนะครับผมถึงจะกินแพนด้าได้นะครับ
Your tower has been destroyed.
ผมว่าแพนด้า9วิอะ พอ skill ต้องรอ skill อะ9วิโอ้ยมันวิ่ง3 2 1โอ้ยไม่ทันอะมันไปไกลเกินมันไปไกลเกิน คือแบบ ไม่เป็นไรไปกินนู่นก็ได้หนึ่งตัวอ่อนๆก็มีอยู่นะ
An ally has been defeated.
วันเดอร์เหมือนจะเข้าแล้วนะครับ
Your tower has been destroyed. Legendary!
นี่ผมไม่พ้นหรอก คำนวณล่วงหน้าครับบอกเลย บอกเลย บอกเลยคำนวณล่วงหน้า ผมค่อนข้างจะมั่นใจเลย
An ally has been defeated.
ต้องรอจังหวะ ตั้งจังหวะนี้ถ้ามันเข้ามานี่ผมตายเลยนะ แต่มันเลือกที่จะหนีมากกว่าผมว่า ตายผมตาย
Shut down!
<laughs> นี่ถ้ามันไม่กลับมานะผมรอด
An enemy has been defeated.
นะแต่คิดว่าไม่กลับมาผม อุ้ยเรา มีไอเทมอีกชิ้นแล้วอุ้ย
Those who are high above do not hear.
An ally has been defeated.
ตาย
You have defeated an enemy.
โอ้โห ไม่อยู่นี่ทั้งนั้นเลย
I will finish what I started.
นะครับแพนด้า แพนด้า
Your tower has been destroyed.
แพนด้า
You have defeated an enemy.
ร้อยครับ ไป
An enemy has been defeated.
ครับแต่หนึ่งนะมันมาแล้วมาแล้วมา แล้ว
Those who are high above
มาแล้วมันมาแล้ว
rise.
โอ้ยมันลูกแก้วโอ้
You have been defeated.
ตอนที่ผมจะบินมันจะกดใช้
Enemy ultimate.
โอ้ย
Your tower has been destroyed.
โอ้ย บินหนีออกมาก่อนนะฮะ ไม่ไหวไม่ไหวโอ้ย แพ้ครับ โอ้ย
Enemy ultimate. Defeat.
โอเคครับผมขอจบการรีวิวคร่าวๆไว้เท่านี้นะครับ ก็คือแบบมันไม่ชนะหรอกนะครับแต่ว่าก็คือวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับธรรมดาเนาะคนเราก็ฝึกฝนกันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยผมโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ ใน part หน้าบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนี่เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับ แต่ไม่ชนะขอโทษครับบ๊ายบาย